สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภี พรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่สิบห้า จินนี่ตั้งใจจะปฏิบัติอิดเฉกเช่นเขาเป็นนาย หล่อนคิดแค่ว่าหล่อนคือบ่าว ผ้าเย็นขาวสะอาดหอมกลิ่นมะลิ จินนี่คลี่และจะเช็ดหน้า อิดผงะ เอี้ยวหน้าหนี จินนี่ไม่เข้าใจ เจ้านายจะเบี่ยงหน้าหนีทำไม ดวงตาโตเป็นประกายสงสัย ดวงตาคมแปลกใจ จินนี่จะเช็ดหน้าให้เจ้านาย แล้วเจ้านายจะเย็นสบายสดชื่นไงคะ สาวน้อยในตะเกียงแก้วยื่นหน้ามาใกล้ ฉันเช็ดเอง อิดบอก เข้าใจเจตนาดีของจินนี่ แต่เขารับไม่ได้ หนุ่มกับสาว ดารุณีอมยิ้มขำ รู้สึกว่าจินนี่ช่างไร้เดียงสา แต่ดูจากท่าทีของจินนี่ ช่างบริสุทธิ์ใจนัก พี่อิดกลับเป็นฝ่ายคิดมาก อิดรับผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดด้วยตัวเอง เย็นสบายอย่างที่หล่อนพูด เช็ดเสร็จส่งให้ดารุณี แต่จินนี่เอื้อมมือมาแย่งรับไป ชายหนุ่มไม่ชินที่จินนี่อาสาเป็นสาวใช้ เคยชินแต่มีดารุณีเป็นแม่บ้าน และดารุณีก็ดูแลพอสมควร เพราะดารุณีต้องทำงานด้วย ทั้งงานบริษัทและงานบ้าน ดารุณีจึงไม่ใช่คนมีเวลามาก อิดเองก็ไม่จำเป็นต้องมีคนดูแล เขาเป็นคนง่ายๆ สบายๆ และมักทำอะไรด้วยตัวเองเสมอ ตอนน้องๆเป็นเด็ก เขาดูแลน้องๆด้วยซ้ำ เลี้ยงน้องเก่งไม่แพ้ผู้หญิง และเมื่อน้องๆโต น้องๆก็ตอบแทนเขา โดยการดูแลแบ่งเบาภาระพี่ชาย เหนื่อยแค่ไหนเขาก็ภูมิใจ ตอนนี้มีน้องคนใหม่ จินนี่ ชายหนุ่มรู้สึกแปลกๆ ไม่ชินที่หล่อนสาวมากสวยมาก ถึงเขาไม่คิดอะไร แต่ก็อดรู้สึกไม่ได้ ชายหญิงมีขีดจำกัดความใกล้ชิด ต้องระวังสังคม ระวังคนนินทา เขาเป็นชายไม่เสียหายเท่ากับฝ่ายหญิง ทานข้าวได้แล้วค่ะ จินนี่บอก หรือว่าเจ้านายจะอาบน้ำก่อนทานข้าวคะ ถ้าจะอาบน้ำจินนี่จะยกอาหารไปอุ่นให้ค่ะ ทานเลยก็ได้ เธอจะได้ไม่เหนื่อย เขาลุกจากเก้าอี้ไปที่โต๊ะอาหาร ไหนดูซิ จินนี่ทำอะไรบ้าง จินนี่รู้เจ้านายจะจับผิดว่าหล่อนทำเองหรือเนรมิตขึ้นมาด้วยเวทมนต์ จินนี่ทำเองค่ะ เย็นนี้เลอะเทอะมอมแมมไปทั้งตัว ข้าที่ไม่ได้ทำกับข้าวมานาน หลงหลงลืมลืมบ้าง ทุกครั้งเนรมิตเอานี่นา แต่สัญญากับเจ้านาย อยู่บ้านเจ้านาย ต้องใช้ฝีมือ ไม่ใช้เวทมนต์จากฝีปาก แกงเผ็ดเป็ดย่าง ผัดผักรวมมิตร ยำปลากรอบ และแกงจืดฟักบะช่อ จินนี่ตักข้าวใส่จานบรรดาเจ้านาย พลางบอกว่า แกงจืดกับผัดผักสำหรับคุณพงษ์ค่ะ ไม่เผ็ด เด็กชายเงยหน้า พี่จินนี่ฮะ อย่าเรียกคุณสิฮะ เรียกคุณพงษ์น่ะดีแล้ว เพราะเป็นเจ้านาย ไม่เอา จินนี่ อิดกล่าวขึ้น พงษ์ยังเป็นเด็ก เป็นน้องของเธอ เรียกพงษ์เฉยๆ เรียกน้องพงษ์ก็ได้ค่ะ จินนี่เสนอ เธอก็มากินข้าวกับพวกเราด้วย อิดชวน ทานไปชิมไปจินนี่อิ่มแล้วค่ะ หล่อนขอเป็นฝ่ายปรนนิบัติ แต่ยังว่า วันไหนไม่อิ่ม จินนี่จะทานด้วยค่ะ ระหว่างทานอาหาร อิดพูดกับดารุณี เมื่อคืนพี่พบคุณวัดที่งานคอนเสิร์ต ดารุณีทำหน้าแปลกใจ คุณวัดแฟนนี้นะหรือคะ พูดอย่างกับมีหลายสุภวัต แล้วพี่ทักไม่ทัน ว่าจะเข้าไปทัก แต่แป๊บเดียวก็หายไปแล้ว วัดไม่ได้บอกนี่ว่าจะไปชมคอนเสิร์ต เขาไปกับผู้หญิงนะ พี่เล่าให้เธอฟัง ไม่ใช่จะให้เธอหึงหรือระแวง เขาอาจเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักเหมือนพี่ไปกับจินนี่ กลายเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ คนที่บริษัทมองว่าพี่ไปกับแฟนใหม่ วันนี้วุ่นวายทั้งวัน ต้องคอยชี้แจง ดารุณีสนใจเรื่องสุภวัฒน์ ผู้หญิงคนนั้นท่าทางเป็นไงคะ อายุประมาณเท่าไหร่ แต่งตัวอย่างไร สวยไหมคะ ว่าแล้วพูดเรื่องผู้หญิงเป็นไม่ได้ เธอก็เป็นโรคระแวงแฟนเหมือนกันนะ พี่บอกให้ฟัง ไม่ใช่ให้พวกเธอทะเลาะกัน อาชีพขายประกันต้องติดต่อกับลูกค้า หรือเธอไม่เคยไปกินข้าวกับผู้ชายสองต่อสอง ดารุณียิ้มแห้งๆ เคยค่ะ แต่นี่บริสุทธิ์ใจ คุณวัดไม่บริสุทธิ์ใจ นี่จะไปไหน นี่บอกกับเขาก่อน โดยเฉพาะถ้าไปกับลูกค้าผู้ชาย นี่ต้องรีบรายงาน เธอต้องแยกงาน ถ้าเป็นงานไม่จำเป็นต้องรายงานหรอก คนรักกันต้องเปิดเผยสิคะ ระแวงเกินไปแล้ว นี่ต้องถามเขาไปชมคอนเสิร์ตไม่ใช่เรื่องธรรมดา บัตรราคาตั้งหลายพัน ถามดีๆหน่อย อย่าชวนทะเลาะ นี่ไม่ทะเลาะหรอก แต่ถ้าตอบไม่พอใจก็ตบซ้ายตบขวา แกล้งพูดขึงขัง พงหัวเราะพี่สาว พี่นีเป็นแบบนี้ทุกที ทำเป็นดุ พอเจอหน้าพี่วัดก็อ่อนหวานเอาอกเอาใจ เพราะกลัวพี่วัดไม่รัก ดารุณีค้อนน้องชาย แหม รู้ดี ขณะนั้นได้ยินเสียงรถจอดหน้าบ้าน รั้วบ้านโปร่ง เห็นรถคุ้นๆ ดารุณีวิ่งมาดูแล้วเดินกลับ ท่าทางผิดหวัง เพราะคิดว่าเป็นรถของคนรัก ไม่ใช่พี่วัดค่ะ พี่ทวีมา อะไรวะ เพิ่งเจอกันที่บริษัท มาทำไม อิดบน ทวีเปิดประตูเล็กข้างรั้วก้าวเข้ามา และเดินขึ้นมาบนบ้าน กินข้าวกันอยู่หรือ หิวอ่ะ ทวีบอกกับอิด ขอข้าวกินจานนึงนะเพื่อน เจ้าของบ้านไม่ทันอนุญาต คนเป็นแขกก็สุดกายนั่ง ที่โต๊ะอาหารข้างพง กวาดตามองไปรอบๆ มองหาจินนี่ นั่นไง เจอแล้ว สาวสวยตาคมหน้าหวาน โอ้โห ตัวจริงสวยกว่าในรูปซะอีก สวยราวกับเป็นเทพธิดา นางฟ้ามาจุติ ทวีตกตะลึง อ้าปากค้าง อิดรู้แล้ว ทวีมาทำไม ที่แท้อยากมาเห็นหน้าสาวน้อย จินนี่ยกจานออกมาตั้งอีกใบหนึ่ง พร้อมช้อนส้อม สาวน้อยตักข้าวใส่จาน จากกิริยาอ่อนหวาน ใบหน้ายิ้มน้อยๆ ทวีมองไม่วางตา แล้วขยิบตากับอิด เฮ้ย แนะนำหน่อยสิวะ อิดแกล้งเพื่อน ไม่แนะนำ กินข้าวไม่รู้ไม่ชี้ ทวีเลยแนะนำตัวเอง ผมชื่อทวีครับ เป็นเพื่อนไอ้อิดมัน ประวัติผม น้องพงกับคุณนีรู้จักผมดี คุณจินนี่ ผมรู้จักไอ้อิดว่า คุณเป็นน้องสาว เพิ่งมาอยู่ด้วย คุณจินนี่เป็นลูกใครครับ ทวีเกาศีรษะ เฮ้อ ถามไม่เอาไหน พูดกับผู้หญิงสวยๆ ก็พูดไม่เป็น รู้สึกตื่นเต้น จนรู้สึกผิดฟอร์ม คุณจินนี่อย่าถือสาผมนะครับ ผมพูดไม่เก่ง ผมเห็นรูปถ่ายคุณในหนังสือพิมพ์ ผมเอามาด้วยนะ ทวีเตรียมหนังสือพิมพ์เฉพาะหน้าข่าวสังคมมาด้วย เขาคลี่ออกให้จินนี่ดู แต่ดารุณีกับพงแย่งกันไปดูแทน และชมพี่ชาย พี่อิดรูปหล่อ จินนี่เอาแต่ยิ้มให้ทวี คุณจินนี่ไม่เห็นคุยกับผมเลย จินนี่ยินดีที่ได้รู้จักคุณทวี ไออิดมันหลอกคุณจินนี่อย่างไรถึงมาอยู่กับมันครับ จินนี่ขอมาเองค่ะ จินนี่อยากรับใช้คุณอิด ทวีตาโต โอ้โห ไออิดมันมีอะไรดีว่ะ สาวสวยยินดีมารับใช้ มันบอกผมคุณเป็นน้องสาวมัน คุณอิดยกย่องจินนี่ค่ะ คุณทวีทานสิคะ ผมทานไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ กับข้าวฝีมือคุณจินนี่หรือ ค่ะ อร่อยครับ อร่อยมาก ต่อให้เย็นชืดก็อร่อย ทวีปากหวานจนอิดต้องมองตาขุ่นๆ ทวีเห็นแววตาเพื่อนจึงถาม นายเป็นอะไร จะอ้วก อิดบอก ทวีหัวเราะ อย่าเพิ่งแพ้ท้องตอนนี้ กันขอคุยกับคุณจินนี่ก่อน หลงคารมนายอีท่าไหนไม่อยู่กับนาย ดูการแต่งกายของจินนี่ หล่อนสวมชุดสาวใช้ แบบสาวใช้ในยุโรป ในบ้านมหาเศรษฐี หรือในวังเจ้า บ้านอิดเป็นแค่บ้านธรรมดา เจ็ดสิบตารางวา ไม่ใหญ่ไม่เล็กนัก สมฐานะของอิด สมกับเป็นเพื่อนหนุ่มรูปหล่อ เป็นผู้จัดการ สร้างฐานะด้วยตัวเอง มีทั้งบ้านและรถ กันไม่ได้หลอกจินนี่ อิดบอก นายก็อย่าหลอกจินนี่ก็แล้วกัน เตือนเพื่อน แหม ห่วงน้องสาวซะด้วย ทวีหันมาทางสาวน้อย ไอ้อิดมันบอกผม เก็บคุณจากข้างกองขยะ มันพูดเล่นใช่ไหมครับ จริงค่ะ จินนี่กล่าว หน้าตายิ้มนิดๆ จินนี่ไม่เคยหน้าบึ้ง หล่อนรื่นสดชื่นเสมอ ดูแล้วอารมณ์ดีสบายใจ จินนี่เป็นหลานยายข้างกองขยะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทวีกลืนข้าวยากเย็น เฮ้ย เป็นจริงหรือ สาวสวยข้างกองขยะ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ เขาอยากได้แบบนี้บ้าง ดวงใครดวงมัน ดวงของอิดเป็นคนดี จึงได้พบกับหญิงชราคนนั้น และหญิงชรามอบตะเกียงแก้วแก่ชายหนุ่ม ส่งจินนี่มาให้โชค ส่งจินนี่มารับใช้ เป็นวาสนาผูกพันกัน หญิงชรารู้ อิดกับจินนี่มีดวงเกื้อกูลกันและกัน จินนี่จะไปอยู่กับคนอื่นก็ไม่ได้ คุณไม่ใช่สาวไฮโซหรือครับ จินนี่ไม่มีเงินสักบาท สาวไฮโซต้องร่ำรวย จินนี่ไม่มีนามสกุล สาวไฮโซต้องสกุลดัง จินนี่เป็นเด็กจากกองขยะจริงๆนะคะ ทวีทานอาหารช้าลง ครุ่นคิด แปลกใจ ลักษณะท่าทางของหล่อน เป็นคุณหนูชัดๆ อาจจะดูสูงส่งกว่าคุณหนู เป็นเจ้าหญิงด้วยซ้ำ บอกว่าเป็นเจ้าหญิง เขายังเชื่อ นิทานหลอกเด็กหรือเปล่าครับ หลอกผู้ใหญ่ค่ะ ฮะ หลอกผม พูดเล่นค่ะ ใครจะกล้าหลอกคุณทวีคะ สาวใช้ก็ย่อมเป็นสาวใช้ เธอไม่ใช่สาวใช้ จินนี่ อิดแย้ง เธอเป็นน้องสาวฉัน ทวีเกาศีรษะ พึมพำ อยากมีแบบนี้บ้าง พี่ทวีห้ามแย่งพี่จินนี่ไปจากพงฮะ พงแทรก ทวีขยี้ผมเด็กชาย โธ่ ถ้าแย่งได้ก็แย่งแล้วล่ะ คุณจินนี่ออกน่ารัก โชคดีชะมัด นายกินเถอะ มัวแต่พูดมาก อิดตำหนิ แหม มาขอข้าวกินจานเดียว มาทำเสียงดุ นายมากินข้าว หรือมาพูดมาก กินด้วยพูดด้วย อิดทานอิ่มก่อน จินนี่เตรียมขนมหวาน และผลไม้จานใหญ่มาตั้งบนโต๊ะ ดารุณีจะช่วยยกจากในครัว แต่จินนี่ไม่ยอม หล่อนทำเองตามลำพัง ขนมที่จินนี่ทำเป็นมันเชื่อมหวานหอม ทวีต้องขอเพิ่มสองชิ้น และชมไม่ขาดปาก อร่อยมาก ระหว่างนั้น ทวีพูดคุยกับจินนี่ คุณจินนี่ช่วยทำงานในบ้านอิดเหนื่อยไหมครับ ผมว่าไปทำงานบริษัทเถอะ สบายกว่าเยอะ สาวน้อยในตะเกียงแก้วโคลงศีรษะ จินนี่ทำงานให้เจ้านาย เอ้ย คุณอิดคนเดียวเท่านั้นค่ะ แววตาที่จินนี่มองอิดนั้น ทั้งเคารพบูชาและนับถือ ไออิดมันมีอะไรดีครับ เป็นเจ้านายที่พาจินนี่มาอยู่ที่นี่ค่ะ มันไปเจอคุณได้อย่างไร เจ้านายพบยายก่อนค่ะ ยายคุณเป็นใครครับ ยายก็อยู่ข้างกองขยะ เก็บขยะขาย คุณเป็นหลานสาว ค่ะ คุณเชื่อไอ้อิดมันหรือ มันอาจหลอกคุณมาขาย จินนี่หัวเราะเบาๆ ใบหน้าหล่อนสดชื่น เจ้านายเป็นคนดีค่ะ คุณเรียกมันเป็นเจ้านาย มันดูสูงส่งเกินไป ผมจะกระจี้ คุณเหมือนเจ้าหญิง มันเหมือนทาสของคุณมากกว่า อิดโครงศีรษะ ดารุณีจะแย้งแทนพี่ชาย แต่พี่ชายโบกมือ พึมพำว่า ปล่อยมัน เขาลุกจากโต๊ะก่อน แล้วเดินไปห้องรับแขก ทวีสนิทสนมกับอิด เข้านอกออกในจนอิดไว้ใจ ปล่อยให้ทวีคุยกับจินนี่ตามลำพัง ดารุณีกับพงถูกอิดดึงตัวออกมาด้วย ทวีมองซ้ายมองขวา อ้าว อิ่มกันหมดเลย คุณทวีจะรับของหวานเพิ่มไหมคะ จินนี่ถาม ผมทานจนลุกไม่ขึ้นแล้ว กาแฟไหมคะ ได้ก็ดีครับ ผมอยากชิมฝีมือคุณจินนี่ คุณทวีไปรอที่ห้องรับแขกก่อนนะคะ ทวีเดินออกมาเห็นเจ้าของบ้านกับน้องอีกสองคนนั่งกอดอกจ้องมองเขาเป็นตาเดียว ทวียิ้มเขินๆ ทรุดกายนั่ง ทุกคนคงไม่ไล่ฉันออกจากบ้านนะ นายจะซักถามจินนี่ไปถึงไหน อิดถาม ก็อยากรู้ นายอย่าช่างสงสัยมากได้ไหม ถามมากๆ นายเดือดร้อนด้วยหรือ รำคาญแทนจินนี่ แต่กันอิจฉานายชะมัด ทวีพูดไม่ทันจบประโยค ก็ได้ยินเสียงแตรรถลั่นอยู่หน้าบ้านอิด ดารุณีลุกขึ้นยืน เสียงแบบนี้พี่นันแน่ๆ นันทวดีมา อิดรู้สึกหนักใจขึ้นทันทีจบบทที่สิบห้า